สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยนะครับ วันนี้ผมมีรีวิวนี่เลยฮะ CPU ที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ กับนี่เลย Ryzen 7 9800X3D นะครับ เรามา unbox กันว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเนาะตัวนี้นะครับ นี่เลยนะโอ้สวยงามนะ เป็นตัว 8 core 16 thread นะครับโอ้ cache 104 เมกนะครับเพื่อนๆ Make in Malaysia นะครับ มาดูกันเป็นไงถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ มีอะไรบ้างดูสิ นี่ดูสิ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แกะแป๊บหนึ่ง ข้างในก็จะเป็น QR code เข้าร่วมทีม Red Team Red Team <laughs> Quick Start Guide นะครับ มาดูซิว่ามีอะไรนะครับ วิธีใส่ CPU ให้ถูกต้องนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะนี่นะครับ Socket M AM4 เฮ้ย AM5 ไม่ใช่ 4 4 มัน 3 AM5 นะครับ ติดตั้งเปิดตัวล็อกออกนู่นนี่นั่นนะครับ ดูให้ถูกต้องตรงไหนเป็นมุมใส่ CPU ยกขึ้นถอดออกต่างๆเนียบ CPU เข้าไปให้ถูกต้องนะครับ สังเกตที่มุมของ CPU มี3ลงสามเหลี่ยมก็ใส่ให้ถูก ไม่งั้นใส่ผิดมันก็จะพังมีปัญหาได้ ใส่ฮีทซิงระบายความร้อนนะครับ ใส่ขาให้กับเมนบอร์ดให้รองรับ AM5 นะครับ ตามนี้ โอเค เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็เสียบปลั๊ก RGB ให้เรียบร้อยตามนี้ คู่มือมันก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของคู่มือ Quick Start Guide แล้วตัว CPU นี่ครับ มีสติกเกอร์มาให้ AMD Ryzen 7 นี่หน้าตา CPU AMD Ryzen 7 9800X3D นะครับ Make in Malaysia ไม่ใช่ China เราจะมองเห็นทรานซิสเตอร์มากมายเล็กๆ หลายล้านตัวอยู่ด้านใน นี่หน้าสัมผัสนะครับ ผมชอบ AM5 ตรงเนี้ย หน้าสัมผัสมันไม่ใช่ขา แต่ขามันไปอยู่ในตัวเมนบอร์ดแทนนะครับ ผมไม่ชอบเลยที่ขามันมาอยู่ตรงตัว CPU เนี่ย ค่อนข้างเสี่ยงขาล้มขาหักขาบี้อะไรเงี้ยหน้าสัมผัสแบบพวก Threadripper ก็คือจะมีแค่หน้าสัมผัสทองแดงแบนๆไปเลยนะครับ ไม่มีขาแหลมๆ ตามนี้ ก็ตามนี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับ CPU นะครับ Unbox Ryzen 7 9800X3D นะครับ ตามนี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับผม